ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Corpse Party Book of Shadow ครับ เนื้อเรื่องใน episode ที่ สี่ จะย้อนกลับไปก่อนที่เรื่องทั้งหมดจะเกิดขึ้น ในเย็นวันหนึ่ง ซายากะชวนนาโฮะเพื่อนสนิทโรงเรียนเดียวกันมางานคอนเสิร์ตของวง Twinkle Girls ซึ่งนาโฮะก็ชอบมากจนกลายเป็นแฟนคลับคนใหม่ไปเลย ตอนนี้เพิ่งสามทุ่มทั้งคู่เลยแวะไปร้านขนมกันต่อ ทั้งสองคนมีชีวิตคล้ายๆกัน ถึงจะยังเรียนม.ปลายอยู่ แต่นาโฮะก็ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องลี้ลับกับอาจารย์คิบิกิ นักเขียนเรื่องเหนือธรรมชาติชื่อดัง และยังทำบล็อกของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอีกด้วย ขณะที่ซายากะทำงานวงการบันเทิงทั้งพากย์เสียง เล่นละครและเป็นพิธีกรรายการวิทยุ ทั้งสองคนเลยไม่ค่อยได้เข้าเรียน ซึ่งรายการวิทยุที่ซายากะเป็นพิธีกรอยู่กำลังจะมีตอนพิเศษเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ เธอเลยอยากชวนนาโฮะไปเป็นแขกรับเชิญ เพราะแฟนๆที่ชื่นชอบซายากะอยากรู้จักนาโฮะที่เป็นเพื่อนสนิท และเธอยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อีกด้วย นาโฮะทำหน้าเหมือนไม่ค่อยเต็มใจ แต่หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายเธอก็ร้องเป็นแมว ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเธอตอบตกลง เป็นมุมของนาโฮะที่คนทั่วไปไม่มีโอกาสได้เห็น หลังจากกินขนมกันหมด ทั้งคู่ก็ออกมาจากร้าน พักหลังนี้นาโฮะไม่ได้กลับบ้านของตัวเอง และหันมาพักบ้านของอาจารย์คิบิกิที่เธอทำงานด้วยแทน เธอเลยถือโอกาสพาซายากะไปที่บ้าน เพราะเธอเป็นแฟนผลงานของอาจารย์คิบิกิเหมือนกัน ถึงจะดึกมากแล้ว แต่คิบิกิก็ยังต้อนรับซายากะอย่างดี และไปชงชามาให้ ทำให้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมนาโฮะถึงหลงรักอาจารย์ ห้องรับแขกถูกแต่งแบบผสมระหว่างญี่ปุ่นกับเวียดนาม แต่ซายากะก็ได้ยินเสียงนาโฮะตะโกนมาจากอีกห้อง เพราะทาคุชิที่เป็นตากล้องเข้าห้องน้ำไม่ปิดประตู ซายากะเลยชะเง้อหน้าไปดู ส่วนอาจารย์คิบิกิหัวเราะทั้งคู่มาจากในครัว หลังจากนั้นทุกคนก็มารวมกันที่ห้องรับแขก แต่นาโฮะก็ไล่ทาคุชิกลับบ้าน เพราะถึงจะโตกว่า แต่ทาคุชิเป็นตัวโดนของกลุ่มนี้ หลังจากนั้นสักพักซายากะก็ขอตัวกลับบ้านเหมือนกัน นาโฮะเลยเดินออกไปส่งที่หน้าบ้าน ซายากะให้นาโฮะยืมซีดีเพลงวง Twinkle Girls ส่วนนาโฮะก็ให้ยืมหนังสือของอาจารย์คิบิกิไป พอในบ้านเหลือกันแค่คิบิกิกับนาโฮะทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องโรงเรียนเฮเวลลี่โฮสที่นาโฮะศึกษาอยู่ มันอาจกลายเป็นผลงานระดับโลกเลยก็ได้ แต่หลังจากนาโฮะศึกษาบ้านชิโนสกิเมื่อเดือนก่อน เธอก็ได้รับผลกระทบทางวิญญาณมาพอสมควร ทั้งเป็นอัมพาตชั่วคราว หูวิง ฝันร้าย ชัดเจนว่านี่เป็นคดีที่อันตรายเกินไปสำหรับคิบิกิและทากุชิ พอคิบิกิเป็นนักเขียนไม่มีพลังวิญญาณแบบเธอ วิญญาณที่พวกเธอกำลังเผชิญหน้าอยู่มีพลังงานมากกว่าตนอื่นๆที่เคยเจอ จะให้พวกเขาเข้าใกล้เรื่องนี้มากกว่านี้ไม่ได้ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่นาโฮะไม่อยากไปรายการของซายากะในตอนแรก เพราะการเล่าเรื่องผีอาจชักนำวิญญาณมาทำร้ายซายากะด้วย แต่จนถึงตอนนี้วิญญาณที่มาก่อกวนนาโฮะก็ยังไม่เคยทำร้ายคนรอบข้างเลย เธอเลยคิดว่าน่าจะควบคุมเรื่องนี้ได้ ไปรายการของซายากะคงไม่เป็นไร แต่ถ้าคิบิกิกับทาคุชิจะทำพิธีกรรมไป Heavenly Host เธอต้องไปด้วยเพื่อความปลอดภัย เธอเลยเขียนจดหมายทิ้งไว้ตอนเช้าว่า เธอค่อนข้างมั่นใจว่าสามารถทำพิธีกรรมกลับจาก Heavenly Host มาโลกปกติได้ แต่คิบิกิกับทาคุชิไม่มีพลังในการปลดปล่อยวิญญาณเหมือนเธอ ถ้าไปกันเองจะเป็นอันตราย เลยให้รอเธอกลับมาจากโรงเรียนก่อนแล้วค่อยทำพิธีกรรมซาชิโกะด้วยกัน ซึ่งคิบิกิที่ได้อ่านจดหมายก็ขอบคุณที่นาโฮะเป็นห่วงเขาแบบนั้น แต่ยิ่งรู้ว่างานนี้อันตราย เขายิ่งไม่อยากให้นาโฮะเข้ามาเสี่ยง เขาเลยเขียนโน้ตตอบเธอเอาไว้ และตั้งใจจะเข้าไป Heavenly Host กับทาคุชิกันสองคน ด้านซายากะที่ลาไปทำงานครึ่งเช้าก็มาถึงโรงเรียนช่วงพักเที่ยงพอดี และขึ้นไปหานาโฮะที่ไม่ได้ทำงานแต่โดดเรียนมาบนดาดฟ้าประจำ แล้วคุยกันเรื่องงานเขียนของคิบิกิกับเพลงของวง Twinkle Girls ที่แลกกันไปเมื่อคืน จนระฆังโรงเรียนดังตอนบ่ายโมงซายากะก็ไปทำงานต่อ ส่วนนาโฮะที่อยู่คนเดียวกลับไอเป็นเลือด คำสาปของซาชิโกะส่งผลกับเธอในระดับเซลล์แล้ว หลังจากเลิกเรียนก็ถึงเวลารายการวิทยุของซายากะ เธอทำหน้าที่พิธีกรได้อย่างเป็นมืออาชีพ แต่นาโฮะที่เข้ามาในห้องอัดกลับสัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติ วิญญาณของซาชิโกะนั่งอยู่ที่มุมห้องหลังซายากะ ดวงตาของเธอกลวงโบ แต่นาโฮะก็รู้สึกได้ว่าซาชิโกะกำลังจ้องเธอ รอเวลาที่จะเล่นงาน คำสาปของซาชิโกะรุนแรงจนเธอไม่สามารถควบคุมได้แล้ว แต่อย่างน้อยเธอต้องทำให้มั่นใจว่าซายากะจะไม่เป็นไร ทำให้นาโฮะพะวงมองไปข้างหลังซายากะอยู่ตลอด ในคดีที่ผ่านๆมา โดยพลังของนาโฮะมันไม่ยากเลยที่จะจัดการกับวิญญาณพวกนี้ แต่ซาชิโกะที่สามารถปรากฏตัวได้แม้อยู่ในแสงสว่างเป็นคนละเรื่องกัน แต่ตอนนี้กล้องยังถ่ายอยู่ เธอจะไอเป็นเลือดออกมาไม่ได้ โชคดีที่ซาชิโกะนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นจนจบรายการ ระหว่างรายการซายากะรู้สึกได้ว่านาโฮะต้องเป็นอะไรแน่ๆ แต่นาโฮะก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นอะไร แต่ทีมงานกลับได้ยินเสียงแทรกเข้ามาระหว่างที่ซายากะอ่านเรื่องผีที่แฟนๆส่งเข้ามา ได้ยินเป็นคำว่าฉันมองเธออยู่
二人の声しか聞こえないね。
聞こえませんか？
京都府の水野さん。ご冗談を。
そうですね。これだけの事例証拠では。
ここです。さえのきさんの「そうですね」の後です。
ご冗談を。
そうですね。これだけの事例証拠では。
これ、見えてるって言ってるんじゃない。
そうですね。これだ
แล้วระหว่างที่กำลังคุยเรื่องนี้กัน director ก็ลงไปนอนดิ้นที่พื้นหน้าแดงมันหายใจไม่ออก staff คนอื่นๆแตกตื่นกันใหญ่และสั่งให้พานาโฮะที่เป็นแขกออกไป ถึงจะไม่มีความรู้ด้านนี้แต่ซายากะเชื่อว่านี่ต้องเป็นฝีมือของวิญญาณแน่ๆส่วนนาโฮะก็คิดว่าเธอไม่น่าตกลงมาเป็นแขกรับเชิญรายการนี้เลย หลังจากออกมานาโฮะเลยขอโทษซายากะแต่เธอบอกว่าไม่เป็นไรเพราะ director ถูกส่งโรงพยาบาลทันส่วนเสียงที่แทรกเข้ามาก็ตัดต่อออกได้ขอบคุณที่นาโฮะมาเป็นแขกรับเชิญถ้ามีทางไหนที่สามารถตอบแทนได้ให้เธอบอกซายากะได้เลยเธอยินดีจะช่วย แล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกลับบ้านไป ระหว่างทางนาโฮะก็คิดถึงเรื่องที่เธอใช้พลังทั้งหมดเพื่อกดพลังของซาชิโกะเอาไว้แต่วันนี้ก็ยังเกือบต้องมีคนตาย เพื่อความปลอดภัยของอาจารย์คิบิกิเธอคงต้องล้มคดีซาชิโกะทิ้งซะแล้วส่วนตัวเธอที่ถูกวิญญาณทำร้ายก็คงต้องรับพิธีกรรมไล่ผีด้วย ตอนกลับมาถึงบ้านของคิบิกิบ้านกลับมืดสนิทไม่มีใครอยู่บ้านแต่หลังจากเจอกระดาษโน้ตที่คิบิกิทิ้งเอาไว้นาโฮะก็กรี๊ดออกมาเพราะคิบิกิกับทาคุชิทำพิธีกรรมซาชิโกะเข้าไปในโรงเรียนเฮเวลลี่โฮสแล้วตอนที่เธอไม่อยู่ นางซายากะที่กลับมาถึงบ้านของตัวเองก็ได้ยินเสียงใครบางคนอยู่ในห้องบอกว่ามองเธออยู่ทำให้ซายากะก็กำลังกลัวเหมือนกันแต่นาโฮะก็ร้องไห้ฟูมฟายมาที่บ้านของซายากะเธอเลยรีบลงไปดู นาโฮะอยู่ในสภาพต่างจากที่เธอรู้จักอย่างสิ้นเชิงบอกว่าคิบิกิข้ามไปแล้วเป็นความผิดของเธอเขาจะต้องตายที่นั่นนาโฮะเลยขอร้องให้ซายากะมาที่บ้านของคิบิกิด้วยกันแล้วเล่าเรื่องพิธีกรรมซาชิโกะให้ฟัง มิติปิดเฮเวลลี่โฮสมีพลังมากเกินไปเธอเลยคิดจะล้มคดีนี้แต่ก็บอกคิบิกิไม่ทัน ซายากะเลยเป็นความหวังเดียวที่จะช่วยนาโฮะพาคิบิกิกลับมาได้เพราะพิธีกรรมนี้ทำคนเดียวไม่ได้ ก่อนหน้านี้ซายากะบอกว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยเธอก็ยินดี นี่คือตอนที่นาโฮะจะขอความช่วยเหลือจากเธอแล้ว นาโฮะสัญญาว่าจะปกป้องซายากะเองเธอจะปลอดภัยแน่ๆแค่ช่วยทำพิธีกรรมให้นาโฮะเข้าไปได้ก็พอแล้วนาโฮะก็ร้องไห้ใหญ่ ซายากะที่เห็นแบบนั้นก็ใจอ่อนปฏิเสธไม่ลงเลยขอกลับบ้านไปเตรียมตัวก่อนทำให้นาโฮะต้องอยู่บ้านคนเดียวอีกครั้งคิบิกิข้ามไปเฮเวลลี่โฮสกับทาคุชิแล้วทิ้งเธอไว้บางทีเขาอาจตั้งใจทำแบบนั้นเพื่อให้เธอกระจายคำสาปต่อไปก็ได้ เธอเลยเปิดคอมขึ้นมาแล้วเขียนเรื่องพิธีกรรมซาชิโกะลงไปในบล็อกของเธอโดยเขียนหลอกว่าเป็นพิธีกรรมที่จะทำให้เพื่อนๆได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ด้านซายากะที่เตรียมตัวเสร็จก็ออกมาจากบ้านบอกว่ามีงานต้องทำ แม่เลยให้ช็อกโกแลตมาชิ้นหนึ่งเธอจะได้ไม่ขาดน้ำตาลมันเป็นเหมือนความรักของแม่ที่จำเป็นมากกับเธอในช่วงเวลาที่เธอกลัวแบบนี้ หลังจากนั้นนาโฮะและซายากะก็ทำพิธีกรรมซาชิโกะด้วยกัน ผืนแยกออกแล้วทั้งคู่ก็ถูกดูดเข้าไป ฟื้นขึ้นมาอีกทีซายากะก็พบว่าตัวเองอยู่ที่ชั้นใต้ดินในห้องที่เปียกหนาวและมืดแต่นาโฮะไม่ได้อยู่ที่นั่น ซายากะอยากกลับบ้านทันทีที่มาถึงแต่เธอดันไม่ได้ถามวิธีกลับเอาไว้ถ้าหานาโฮะไม่เจอเธอจะต้องติดอยู่ที่นี่จนตาย ซายากะเลยร้องไห้แล้วเริ่มเดินหานาโฮะที่เป็นทางรอดเดียวของเธอไม่ว่าห้องจะมืดและน่ากลัวขนาดไหนเธอก็ต้องเข้าไปเพราะนาโฮะอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้ ทำให้เธอเข้ามาในห้องเชือดและไปเตะโดนถังเลือด เธอมองอะไรไม่เห็นจนอยู่ๆไฟในห้องก็ติดขึ้นมาทำให้เธอเห็นว่าแมลงไต่อยู่เต็มขาไปหมด ด้วยความกลัวเธอเลยรีบปัดแมลงออกไปซายากะรับความกดดันไม่ไหวแล้วแต่ก็ยังพยายามตั้งสติเธอพยายามคิดว่านี่อาจเป็นห้องที่ใช้ฆ่าสัตว์ทั่วๆไปแต่พอเจออวัยวะมนุษย์ในห้องเธอก็สติแตกและได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเดินอยู่ข้างนอก อาจเป็นคนเดียวกันกับที่เปิดไฟในห้องนี้ก็ได้คนคนนั้นต้องกำลังเดินมาทางนี้แน่ซายากะเลยพยายามที่สุดที่จะไม่ส่งเสียงและเข้าไปหลบในตู้ถ้าตู้ปิดสนิทมันจะล็อกทันทีเธอเลยแง้มประตูไว้นิดหนึ่ง เธอไม่ได้อยู่ในห้องตามลำพังแต่มีผู้ชายตัวใหญ่ถือค้อนท่าทางคล้ายซอมบี้อยู่ในห้องกับเธอด้วยเขาแบกเด็กผู้หญิงเอาไว้บนไหล่แล้วฟาดเธอลงกับโต๊ะที่ชุ่มไปด้วยเลือด เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่มีขาแขนถูกมัดเอาไว้กับโต๊ะและผู้ชายคนนั้นก็ยัดคีมเข้าไปในปากของเด็กผู้หญิงเพื่อดึงลิ้นออกมา สักพักเสียงร้องโหยหวนของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็เงียบไปซายากะกลัวจนฉี่ราดเลอะตู้เต็มไปหมดแล้วชายคนนั้นก็เอาลิ้นที่เขาตัดได้โยนลงไปในถังเอาคีมเก็บเข้ากล่องอุปกรณ์แล้วถือถังที่มีลิ้นเดินออกไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนซายากะยังใช้ชีวิตอย่างคนปกติแต่ตอนนี้เธอกลับต้องเห็นเด็กผู้หญิงถูกฆ่าตายต่อหน้าจนฉี่ราด ถ้ารอนานกว่านี้ผู้ชายคนนั้นอาจกลับมาก็ได้ ซายากะเลยออกมาจากตู้ศพของเด็กผู้หญิงขาขาดยังนอนอยู่บนโต๊ะเลือดท่วมปากสีหน้าน่ากลัวถึงจะพาตัวเองออกมาจากห้องได้แต่ซายากะก็ทนไม่ไหวอีกแล้วไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานกี่วันมือถือแบตหมดนาฬิกาก็ตายแต่ซายากะก็ยังพยายามตามหานาโฮะแต่ก็ไม่เจอ สิ่งเดียวที่เธอเหลือคือช็อกโกแลตที่แม่ให้เอาไว้ ถึงจะหิวแต่เธอก็ทำใจกินมันไม่ลงเพราะมันเป็นเหมือนเครื่องหมายความรักของแม่กับเธอ จนสุดท้ายเธอก็ถูกชายคนนั้นจับได้ในใจของซายากะยังคงคิดถึงคำพูดของนาโฮะที่บอกว่าทั้งคู่จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เขาลากเธอไปกับพื้นช็อกโกแลตของเธอตกระหว่างทางซาชิโกะที่เดินมาเจอเลยกินมันซะ
うん。 <laughs> おいしい。
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมายอย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิปเราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ